สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องข้าวปิ่นตู Channel นะคะช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปลงเลยค่ะก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเรานะคะก็จะไปร้านค้าใกล้ๆบ้านเรานะคะก็ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปแล้วก็กับข้าตูด้วยนะคะ ข้าตูมีผม
แล้วตู้ไปกับป๊าป๊านะ โอเคไหม
ไม่
ขึ้นรถกับป๊าป๊าไหม
ไม่ทุกคน
โอ้ยเนาะ โอเคค่ะไปกัน
โอเคค่ะทุกคนแต่ว่าถนนก็อาจจะเปียกนิดนึงนะคะแต่ว่าอยู่บ้านข้าวปิ่นก็เปียกนะคะป๊าป๊าก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่ข้าวปิ่นขี่ไป นะคะ
มาครับตู้ขึ้นมารถกับป๊าป๊าเลย โอเค
แต่ว่าถนนเปียกข้าวปิ่นกลัวลื่นมากเลยนะคะ
เดี๋ยวให้
ป๊าจะขับป๊าจะขับมือเดียวได้ไหม
โอ้ยตุ๊ตู้นะ ไปด้วย
เดี๋ยวพ่อนะ บ๊ายบาย
อ๋อไม่มีใครจับให้นะครับก็เลยลำบากในการถ่ายทำ
จ้าจ๋าบ๊ายบาย อีกครั้งนะ จ้าจ้าน้ำ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเร็ว มามา
โอเค ถึงร้านค้าแล้วก็จะไปซื้อน้ำโค้กน้ำอะไรมากินนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อขนมให้ข้าตูกินด้วยนะคะ แล้วก็ต้องปิดสวิตช์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยว
เอาไปซื้อ
กระตุกไป ก็ขึ้นไป
เอาถอดรองเท้าด้วยครับลูก
ขอรองเท้าด้วยใช่ไหม อ้าวตูน้ำเหนือเลย
แล้วเรียกอะไรขนมมา ใส่ตังค์ไป
แล้วก็ข้าวปิ่นจะปาปริก้านะ
มาเป๋าตังค์จ่ายตังค์เลย
นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้
ป๊าป๊าทำไม
วต่อไปเราก็จะกลับกันนะคะ
ยิ้มทางมาเลย ยิ้มไปไปลูกไปไปยิ้มไปยิ้มไป โค้งไอ้ลูกโค้งไปมุมนู้นเลยไม่มีรถแล้ว โค้งไปเลยค่ะโค้งไปเลยไปเลยไปมุมนู้นนะออกไปมุมนู้นเลยไม่มีรถออกไปมุมนู้นเลย ออกมาเร็ว ออกมานี่ลูกออกมาออกมาออกมาเร็ว ออกมาเส้นนี้โอเค
โอเคค่ะทุกคนข้าวปิ่นก็จะมีคำเตือนด้วยนะคะ ก็คือการขี่ออกมาจากถนนใหญ่นะคะ ก็ต้องมีผู้ปกครองด้วยไม่งั้นก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ ทุกคนก็จะไปต่อนะคะ
ไป
แล้วก็ต้องขับตรงเลนที่ต้องที่เขากำหนดด้วยนะคะ ถ้าขับไปแบบมั่วซั่วก็จะอาจจะโดนรถชนหรือรถสวนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ
ไปแล้วก็ได้
ค่ะ มาค่ะ
ไปเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจัง
ทุกคนคะก็คือตรงนี้ก็เป็นบ้านเรานะคะ ก็คือเราก็จะไม่ขี่สวนเลนนะคะ ทุกคนไม่งั้นก็จะเกิดอันตรายนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราจะอ้อมไปนะคะ
โอเคไปกันต่อค่ะ
แล้วก็ไปกันต่อเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
1 2 3
บ๊ายบายค่ะ
มาค่ะ
จ้าค่ะบ๊ายบายนะ ขอบคุณ ยังไง แม่นั้นก็ ใจก็
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะกลับรถตรงนี้นะคะ เพื่อไปว่าแล้วก็มีมินิมาร์ทด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเวลาที่ขับรถก็จะมีเสียงตึ๊ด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 เพราะว่ามันมีก้อนหินเยอะนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปในบ้านกันเลยค่ะ
ดูเจ๊มาไหม
เอาไป เอารถว่างลูกโอเครถว่าง
ไกลมากเลย
ไปขับรถว่างแล้ว
ค่ะ นะ ไปที่ยา ขอให้ไป ว้าว ว้าว
โอเคค่ะทุกคนโอเคค่ะ ก็ถึงหน้าบ้านเราแล้วนะ แล้วก็มีก้อนหินอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็เรียบร้อยนะคะกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ทุกคน <laughs> แล้วก็ข้าวตูด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทั้งหมดนะคะ77 บาทนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนผู้ติดตามกำลังขึ้นนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายตู้
กุ๊กแก แล้วก็ตอนไปนะคะ ก็ยุงกัดด้วยนะคะ ก็คันมากเลยค่ะ
แม่จะไป
<laughs>